รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของคุณหมาแก่และคุณแมวสาวตั้งหัวข้อเพื่อไทยสองปีที่ผ่านมาได้แต่คิดแต่ทำไม่ได้ พังเพราะอะไร พังเพราะใคร เพราะโครงสร้างอำนาจของพรรคเพื่อไทยประกอบด้วยดวงอาทิตย์หลายดวง ยุคของนายกเศรษฐามีดวงอาทิตย์สามดวง ยุคของนายกแพทองธารมีดวงอาทิตย์สี่ดวง โดยใช้รหัสลับ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม และ วี สี่ โดยเฉพาะดวงอาทิตย์ดวงที่หนึ่งและดวงอาทิตย์ดวงที่สองมีบทบาทสูงมาก มีทีมของตัวเองวิ่งชนกันเองทั้งในกระทรวงทบวงกรมและทำเนียบรัฐบาล เป็นอำนาจนอกระบบที่มีพลานุภาพสามารถกดปุ่มการบริหารราชการแผ่นดินได้ สั่งผ่านกลไกรัฐได้ ทำให้ข้าราชการสับสนไม่รู้จะฟังใครจะทำตามใครระบบบริหารราชการแผ่นดินระเนระนาด ทำให้กลไกรัฐไม่ตอบโจทย์นโยบาย และที่บอกว่าเพื่อไทยจะกลับมายกเครื่องประเทศไทยถ้ายังไม่มีคำตอบกลับมาไม่ได้ พร้อมคุณหมาแก่ได้สรุปว่าพรรคเพื่อไทยพังเพราะตัวเอง เพราะบริหารราชการแผ่นดินแบบอาทิตย์หลายดวงปล่อยให้อำนาจนอกระบบมาสั่งกลไกรัฐด้วย และหากดูจากกราฟิกของรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand วี หนึ่ง คล้ายนายทักษิณชินวัตร วี สอง คล้ายนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร วี สาม คล้ายนายเศรษฐาทวีสิน และ วี สี่ คล้ายนางสาวแพทองธารชินวัตร แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า วี หนึ่ง วี สอง วี สาม และ วี สี่ คล้ายใคร